สวัสดีครับ
ตกใจตัวเองสวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการซี
เอ อ สี่คัดคัดคัด
นคัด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 
เออนะฮะ เป็นประจำครับทุกวันพุธนะฮะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน
ใช่แล้วค่ะ อยู่กับฝันครุสุดา
อ่า อ่าซีนิประสิทธิ์นะเจ๊
ใช่แล้วค่ะตอนเราต้องบอกแค่ชื่อเพราะว่าถ้านามสกุลด้วยเนี่ยจะยาวมาก
อืม ครับและชีวิตในวงเออ
เออเอาล่ะสำหรับรายการของเรานะคะก็จะมีทั้งหนังใหม่มาแรงแซงทางโค้งเพื่อที่จะให้วันพรุ่งคือวันนี้คืนวันพุธใช่ไหม
ครับ ใช่
พรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะเป็นวันหนังเข้านะคะ เราจะได้เตรียมตัวดูก่อนเลยว่าเฮ้ยจะดูเรื่องอะไรดีอะเรื่องอะไรมันเรื่องอะไรอินอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้เรื่องก่อนชาวบ้านรวมถึงห้าอันดับหนังทำเงินด้วยมาฝากกันค่ะ
เออ ใช่ ถูกต้องครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้นอนหรือว่านอนดึกนะครับผมร่วมสนุกกันได้ผ่านรายการเรานะครับผมส่ง S เอส เอ็ม เอส มา สี่สองสอง
อืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับหนังในดวงใจ
วันนี้นะอืม
ชอบเรื่องไหนเก่าใหม่ได้หมดเลย
หนังในดวงใจเหรอเดี๋ยวขอคิดก่อนนะแฟนฉัน
นะ อืม แฟนฉัน
แฟนฉันเนี่ยในดวงใจรุ่นรุ่นเราอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อินสุดละ
อืม เออ
คือรุ่นเราตอนเด็กก็ยังมีการโดดยาง
อ่า
ยังมีการอะไรอะปั่นจักรยานเล่นเล่นพ่อแม่ลูก
เออ
อะไรแบบนี้คือมันยังเป็นในวัยเราๆที่ย้อนกลับไปงั้นแสดงว่าเขาทำหนังเพื่อวัยเราเนาะ
ครับ ฮะ
หนังเพื่อวัยเรา
จริงเหรอ
เพราะว่า
สามสิบกว่า
เพราะว่าไม่ใช่สิเพราะเราก็อายุเท่ากับโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ทุย
เอาก็เขาเล่นตอนนั้นเขาก็โตขึ้นมาเห็นไหมล่ะเออเราอายุราวๆเดียวกันเราก็จะอินกว่าอ่ะคุณผู้ชมมีหนังในดวงใจอะไรสามสิบกว่าเหรอ
เออนะฮะ ส่งมา
อันนั้น
เราสามสิบกว่า
อันนั้นพุ่มกับ
พุ่มกับ
เออพุ่มกับเขาสามสิบกว่า
ตามนั้นไปนะอ่ะโอเคอย่าลืมส่งมาด้วยละกันนะครับผมอ่ะในช่วงแรกนะครับเราจะพูดถึงหนังใหม่
ค่ะ มาดิ
หนังใหม่ที่จะเข้าในสัปดาห์นี้แหละ
พรุ่งนี้
เออในพรุ่งนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีหนังเรื่องอะไรกันบ้าง
เฮ้ยแต่ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละแบบแต่ละอะไรไม่เหมือนกันเลยนะ
เออ ไม่เหมือนคนละแนวกันเลยหนังไทยหนังฮอลลีวูดหนังอินเดีย
อืม คนละสไตล์
มากันแบบว่าเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วค่ะมาเริ่มกันที่หนังบ้านเราก่อนดีกว่าเราต้องอิงบ้านเราก่อนนะจ๊ะ
นะ ครับ ครับ
มาอีกแล้วเป็นภาคที่สองใช่ไหม
อืมจะบอกว่าภาคที่สองก็ไม่ใช่อ่ะ
ไม่เชิงเนาะ
มันเหมือนเพราะว่าเรื่องเรื่องราวมันไม่ได้ต่อกัน
เรื่องต่อเหรอหรืออะไร อ๋อแต่ว่านักแสดงกลุ่มนี้ยังอยู่
เอาง่ายๆว่าเหมือนหอแต๋วแตกอ่ะเพราะว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกันหอแต๋วแตกเนื้อเรื่องไม่ได้ต่อกันแต่นักแสดงทีมเดิม
อ่าเออ ก็คือเหมือน อ๋อเหรอสรุปก็คือเหมือนคล้ายๆกัน
เออ คล้ายๆกัน
แต่ว่าเขายังคงคอนเซปต์เกี่ยวกับปากไม่ดีอยู่อ่า
อืม อ่าใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มโอ้กลุ่มเกรียนมากแล้วก็
กลุ่มเกรียน
ตามชื่อเรื่องเลยแล้วกันนะคะมหกทับห้าปากหมาคราวที่แล้วมหกทับห้าปากหมาท้าผี
อ่า
คราวนี้ยังอยู่มหกยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
เรียนไม่จบใช่ไหมสรุป
คิดดูแล้วกันว่าเรื่องราวเนี่ยในหนึ่งปีสมมติ
ยังเรียนไม่จบ
มหกยังไม่จบจะมาเจอมาเจออะไรอีก
ยังเรียนไม่จบเลยนะ ยังอยู่หกทับห้าเหมือนเดิมคราวนี้ค่ะกับมหกทับห้าปากหมาท้าแม่นาค
อ่า ถามไม่น่า
โอ้ยคราวนี้แอบอิงเลย
เอาง่ายๆเขาอิงกระแสไง
ไปพระโขนงบ้างอะ
เอออิงกระแสแม่นาคแม่นาคที่ดังโด่งดัง
เอ้ยไม่ เอ้ยจีหมายถึงอะไรหนังของ จี ที เอส เหรอ
อ่า
เฮ้ยไม่มั้งเขาอิงอิงตำนานแม่นาคเฉยๆเปล่า
ไม่เขาเขาอิงเขาอิงมาเรื่องนี้คุณผู้ชมลืมทิ้งตำนานแม่นาคไปเลย
อืม
เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันมันมีการดัดแปลงใหม่หมดแล้วก็มีการนำมา adapt ให้มันดูเข้าร่วมกับทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ทันสมัยก็คือตัวเด่นก็ยังเป็นน้องกลุ่มมหกทับห้าตอนแรกที่ฝันดูเนี่ยฝันเฮ้ยเรื่องแม่นาคมาอีกแล้วเหรอดูตัวอย่างไงนึกว่าเรื่องแม่นาคมาอีกแล้วความจริงไม่ใช่อ่ะเป็นจุดเด่นเนี่ยอยู่ที่ความปากเกรียนของน้องๆกลุ่มนี้นี่แหละที่คราวนี้เนี่ยดำเนินมาที่พระโขนงแล้วก็มาเจอแม่นาคเรื่องราวต่างๆเนี่ยคือแม่นาคพอตอนแรกอะกลัวกลัวไปกลัวมาซีกันด้วยความเกรียนก็เลยซีกับแม่นาคแม่นาคบอกว่าถ้าไม่อยากตาย
เออ ใช่ ไม่ใช่ ครับ ใช่ ครับ เออ อ่ะ
ถ้าไม่อยากให้ฉันฆ่าเนี่ยไปหาผัวฉันให้มาให้ได้
เอ
ให้ไปตามหาพ่อมาก
อ ให้ไปหาพ่อมาก
แล้วพ่อมากไปอยู่ที่ไหน
แล้วก็ต้องไปอะไรอยู่สงครามเออนะก็ต้องไปลุยสงครามกับพ่อมาก
เออ แล้วสะพายสะพายแรกเฮ้ยวันนี้ใส่ชุดได้เลยนะ
เออได้นะมีปืนไหมมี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 ดไหม
สะพายแรกนะ เออ มีมี
เออให้ฝันไป
มีฉันมีตลอดไว้แทงข้างหลังเสมอ
อุ้ยตายแล้วน่ากลัวมาก
<laughs> เออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเพราะว่าเขานี่ต้องไปที่สงครามเพื่อตามหาพ่อมาก
อ่ะ ใช่ฮะ
แล้วหาตรงนี้
หาอะไร
เอาไว้ไปดู วี ที อาร์ ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหาดีกว่า
<laughs> โอเค
เดี๋ยวจะหาว่า spoil วี ที อาร์ กันอีกนะคะเอาไปดูตัวอย่างกันค่ะ
ครับ
เนี่ยเหรอไอ้กาวว่าวที่มือบนไว้อะ
Yes I มาขอบนให้ I ได้สอบชิงทุนไปต่างประเทศ
เรียนลี่ศักดิ์สิทธิ์อะ ศาลแม่นาคพระโขนง
ข้ามีเรื่องไหว้วานพวกเจ้า อยากจะให้พวกเจ้าไปตามหาผัวข้าให้ที มันไปเป็นทหารนานหลายเดือนแล้ว ข้าเป็นห่วงมันยิ่งนัก
พี่นิกพี่เจมส์นั่นมาอะไรอ่ะ
ดาวตกมั้งไอ้เน็ตเอ้ย แม่นาคกับพี่มากฮักกันมากขนาดจนยอมตายแทนกันได้เลยบ่
พี่มากรักข้ายิ่งนัก
กลิ่นกายเจ้าหอมยิ่งนัก
นับแต่เช้ายันค่ำ
กลิ่นกายเจ้านี่หอมยิ่งนัก
พี่มากไม่ให้ข้าหยิบจับสิ่งใดเลย
โอ้กลิ่นกายเจ้าเนี่ยหอมยิ่งนัก
ข้าวเคิลไม่ต้องกินกันละ
อืม
พอท้องแก่ พี่มากก็ต้องไปเป็นทหาร
กลิ่นกายเจ้าหอมยิ่งนัก
อีกแล้วหรือ
โอ้โห แล้วนะแม่นาคอะไม่น่ากลัวเลยจริงๆแล้วอะ
เออ ไม่น่าออกแนวฮาออกแนวขำ
แล้วคือตัวจริงเขาเซ็กซี่ไงเออรั่บบทโดยกิฟซี่เกอรี่เบอรี่แล้วก็พ่อมากโห
ใช พอมารู้จักไหม
ช่วย พออืมขวัญใจสาวๆก็เขา
มาจากมาจากมาจากทีมสารแหน่ น่าจะหมดออกมาแล้วเออน่าออกไปแล้วแหละ
ออกมาแล้วเขาออกมาแล้วเออหนุ่มสตาร์บัคนั่นเองนะคะที่ฝันบอกฮาฮาตอนไหนรู้ไหมที่เขาบอกว่าช่วยไปตามหาผัวฉันให้หน่อยผัวผัวแม่นาคลักษณะเป็นยังไงอะ
อืมหนุ่มสตาร์บัค นะ เออ เออ
มีหนวด แล้วทุกคนสมัยนั้นผู้ชายไว้หนวดหมดปะ
<laughs> ไว้หนวดหมดแล้วก็อย่างนี้ด้วย
แล้วจะตามหาได้ยังไงเออมีหนวดมีกล้ามผมผมเอ้ยได้นะ
ได้ปะ
ผมไถข้างอะไรเงี้ยช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะคะอ้าวก็ไปชมกันแล้วกันเรื่องนี้นะคะน่ากลัวแล้วก็ความเกลียนเนี่ยสุดซ่าไปเลย
เออ ใช่ นี่ เขาบอกเป็นทรี ดี ด้วย
เฮ้ยทีดีด้วยเหรอ
ใช่
โอ้
ปกติหนังไทยเนี่ยเราเราอาจจะไม่ค่อยคาดหวังในเรื่องของ
ไม่ค่อย
ทรี ดี
เอาเรื่องนี้ก็ต้องคาดแล้วแหละ
อ่ะเออต้องคาดเพราะว่าเขาถ่ายในระบบ ทรี ดี
เออ
มีถ่ายเขาเรียกว่ามีฉายในระบบเดียว ทรี ดีเท่านั้น
เอาเหรอ
ก็ง่ายๆว่าไปดูก็ต้องดูจาก ทรี ดี
อ้าวก็แพงอะสิ
เออ อี ที วี ไงตรงนี้ไงลาดพร้าวนี่ไง
ร้อยเดียว
เออมาดูนี่ร้อยเดียว
เหมา เหมาโรงดูเออเอาสิ
เออ ดมไปกลิ่นหอมลงหนังหอมเบาะใหม่หอม
แนะนำให้พกชเวพัดไปด้วยฉีดตัวเอง
เออ ใช่
จะได้หอม
แล้วก็เป็นระบบ โฟร์ ดี ด้วยดูสมมติ
อ๋อมีกลิ่นอ๋อเด้ง
ยกขา ยกขา
เฮ้ยดีมันจะได้ไม่เบื่อ
อะไรรู้ไหม อะไรรู้ไหม
<laughs> อะไร
อุ้ยตายเลยเดี๋ยวเขาไม่ให้สปอนเซอร์เราอะข้ามข้ามข้ามนะฮะอ่ะไปเรื่องต่อไปเออ
ไม่ได้เดี๋ยว อ้าวเรื่องต่อไปเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องนี่เลย เรื่องเราเกี่ยวกับตอนนี้ไทยกำลังอย่างนี้ใช่ไหมเข้าเข้าสู่อาเซียนเออีซี
เออ เออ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 
ใช่ไหมเออเราก็ต้องแบบว่าทำหนังมันดูแนวแบบว่าอาเซียนหน่อย
อ๋ออินเตอร์นิดนึง
อินตรงอินเตอร์
อย่าบอกนะว่าพูดอังกฤษทั้งเรื่องไม่ใช่นะ
ไม่ไม่เออนะให้มันดูบอกว่าเข้ากับยุคสมัยของอาเซียนนะครับนี่เลยเรื่องนี้กลับมาอีกครั้ง
อ๋อไม่ใช่เหรอ อืม อืม จ้ะ
กับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์
โอ้ยเขาชอบจับกับเด็กพี่บินก็ชอบอยู่กับเด็ก
เออ ใช่ แล้วก็นะเรื่องปัญญาเรนู
ปัญญาเรนูสาม
ภาคแรกประสบความสำเร็จมากสองภาคแล้วก็มีอะไร
สองภาค อืม ไปอินเดีย
ไปอินเดีย
นั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆอ่ะ
ใช่เด็กๆแล้วก็แจ้งเกิดทำให้แจ้งเกิดดารานำเด็กในตอนนั้นนะฮะคือตอนแรกเนี่ยหนังออกกระแสออกมาไม่ค่อยดัง
อืม เยอะมาก อืม
แล้วคนก็ไม่ค่อยพูดถึงแต่พอในพันทิปพูดถึงเฮ้ยหนังมันดี
เออ
คนก็ไปดูกันนะปัญญาเรนูอ่ะ
ก็สนับสนุนเด็กไทยกันบ้างไม่ใช่แบบเอะอะแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเดียวไม่ได้
อืม อ่า เออ ใช่นะฮะอ่ะมาเรื่องนี้กันบ้างนะครับผมนี่เลยนะฮะ
อืม ค่ะ
กันไกรไอ้กันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไกรเอ้ยเราอยู่อยู่วัยเดียวกันเลยเออ
เก่ง วัยเดียวกับน้องในเนี้ยเหรอ
วัยเดียวกับน้องในนี้นี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวในโรงเรียนนะครับที่ยังไม่คุ้นเคยกับว่าภาษาอังกฤษมาก
อืม อ่ะ
นะฮะอุ้ยสามสิบห้าอัพเหรอ ใคร
ไม่ถึงสิบห้าเขาก็เล่นกัน
เอ
เอ
อนะฮะเขาบอกว่าพูดคุยถามตอบอย่างเช่น
อ
Oh my god hello how are you I'm fine thank you what when where why
โอ
เอ้อ
เมื่อก่อนแค่จำ I กับ you ก็ยากแล้วนะ
I U
ใช่ไหมยากแล้วนะช่วงนี้
ผมว่าสมัยเด็กๆเราจำไม่ค่อยได้นะ
ช่วงนี้ต้องเป็นแบบว่าเป็นแววายเราเพิ่งมาจำได้ช่วงนี้แหละ
ใช่
อ๋อคือเป็นเนี่ยเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับใน รั้วโรงเรียนในวัยเด็กเฮ้ยมันมีแบบแอบรักกันด้วยนะ
ถูกต้อง มีแอบรักเป็นเด็กแบบว่า
เออ
ช่วงประถมอ่ะ
ประถมประถมต้นประถมปลายแล้วก็แบบมีกิจกรรมนู่นนี่กันด้วยนะคะเอาเป็นว่าไปดูดีกว่าดูตัวอย่างเผื่อใครจะได้แบบ
อืม ใช่ จ้ะ
ย้อนกลับไปสมัยที่แบบแอบรักพี่คนนี้เป่าขลุ่ยเก่งอะไรเงี้ย
เป่าถ้าเป่าขลุ่ยอย่าเลย
ไม่ชอบเหรอไม่ดีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว
น่ากลัวมากนะฮะ ผู้ชายเป่าขลุ่ย
นะคะไปดูกันดีกว่าค่ะ
เออนะครับ ว่านะครับ
แหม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 ฟอนแย่งซีนเลยเนี่ย
อย่าชอบคนเดียวกับเรานะ ของเราอ่ะคุณนูนะ
นี่ พวกเธอถามเขาหรือยัง พวกเขาชอบเธอหรือเปล่า มันนั่งชอบกันอยู่ได้
ทำไมวันนี้มันรีบเช้าแค่อยากนอน
ตกลงพวกเธอจะเอาอะไรกันแน่เนี่ยระหว่างสะพานลอยกับทางม้าลาย
อยากฝัน เรื่อยเปื่อย
อะไรก็ได้ครับ อยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะไปที่ไหน ใกล้ทางไหนก็ไปทางนั้นครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่ได้พบเจอกับเธอใจมันสั่นแปลกๆไป
แต่เส้นทางหัวใจของเราสองคนคงอีกยาวไกลค่ะพี่ฟอ
มองใครๆเห็นเป็นเธอจน
ลูกตาลเธอต้องปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับนะแล้วทำไมเราจะต้องปิดด้วยล่ะ
เบลอไปหมดเลย เห็นหน้าเธอในลูกชิ้นแห้งเส้นใหญ่ คงเป็นอาการของหัวใจฉันมันคิดถึงเธอ เก็บเธอไว้ในใจเก็บความลับซ่อนเอาไว้ แอบเจอเธอในฝันฉันยังเป็นสุขใจ ยามที่เธอมองมาแค่สบตาก็หวั่นไหวตึกตึกตักตักอยู่ภายใน มันเป็นอะไรก็ ไม่รู้ มันเป็นอะไร ก็ไม่รู้
ฉันสิบอกให้เขารู้ดีกว่า เราอะเป็นผู้หญิงนะ ต้องให้ผู้ชายมาบอกเราเองสิ ชักช้า เดี๋ยวพวกปอสิมันก็ไปกินหมดหรอก เพื่อความสัมพันธ์ทำไมตรีระหว่างเราสองคนค่ะ
น่ารักอ่ะ
เก็บเธอไว้ในใจ เก็บความลับซ่อนเอาไว้ แอบเจอเธอในฝันฉันยังเป็นสุข
พี่คะ
อืม
ถ้าแบบว่าหนูชอบพี่อ่ะพี่จะมีใจให้หนูบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ พี่ว่ารอรอรอลิงของหนูพร้อมกินกล้วยก่อนแล้วค่อยมาบอกพี่นะ
<laughs> เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความรักสมัยเด็กๆน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็
อืม อ่ะ ครับ
หลากหลายแนวคนนึงก็เก่งดนตรีคนนึงกีฬาคนนึงแบบอะไรนะเขามีแบบ
เออ
ลีลาศอ่ะโอ้โห
ลีลาลีลาเหรอเนี่ย
เต้นลีลาศแบบตัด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 คู่นั้นเนี่ยสายเอวเลยนะ
อันนี้ลีลาเหรอ มันมันมันลิเป้
ฝันว่าน่าจะได้นักเขาเรียกว่าอะไรนักกีฬาลีลาศเนี่ยมาแสดงด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้เขามีเป็นแก๊งด้วยจ้ามีแก๊งนางฟ้าแก๊งโอเลี้ยงแก๊งนักดนตรีแก๊งเด็กแสบแก๊งหนุ่มหล่อแก๊งเยอะแยะหลายแก๊งเลยอ่าไม่
เออใช่ครับ เออ อ่าแก๊งดนตรี เออ แก๊งกะโหลกกะลาเป็นแก๊งอะไร
ฮะ
แก๊งอะไร
แก๊งสวย
ฮะสวย
อืม
อื
พูดต่อไม่ได้เลยใช่ไหมหยุดอยู่แค่นั้น
ม หยุดอยู่แค่นั้นโอเคพอเลยนะ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูหนังที่แบบเบาสมองในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยแนะนำกรรไกรไขผ้าไหมนะคะอืม
ครับ จ้านะฮะมาต่อกันที่เรื่องต่อไปนะครับผมนั่นคือเรื่อง
อืม
Lunch Box
เอาไปไปต่างประเทศบ้าง
ไปต่างประเทศบ้างไปฝั่งฮอลลีวูดบ้าง
โอ้ยเรื่องนี้ เรื่องนี้ฝันชอบอ่ะมันดู
Lunch Box แปลว่าอะไร
ฮะ
รู้ไหม
ร้านอาหาร
อาหารกลางวัน
อาหารกล่องกล่องกล่อง
กล่องอาหารกลางวัน
อ๋อเหรอ
เออคือนี่ฮอลลีวูดซื้อซื้อเลยนะ
ซื้อกล่องอาหารกลางวันน่ะเหรออ๋อ
ซื้อนิยายไทยนิยายไทยไปสร้าง
นี่ใหญ่เรื่องอะไร
กล่องข้าวน้อยข้าว <laughs> ล้อเล่นนะนี่เลยนะครับเขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์ดราม่าสุดโรแมนติกนะครับนี่นะฮะซึ่งบอกว่าชนะรางวัลนะครับขวัญใจผู้ชมนะครับผมจากสาย
จริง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  อืม
Critics Week นะครับผมนะในเทศกาลเมืองคานปีล่าสุด
ใช่ ใช่ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยคุณผู้ชม
อืม ใช่
คนหนึ่งคนภรรยาเอ่อผู้หญิงหนึ่งคน
ครับ
ที่มีสามีแต่ว่าสามีไม่ค่อยมีเวลาให้
อ่า
สามีมีแต่การทำงานทำงานแต่ว่าภรรยาที่ดีเนี่ยในในยุคเขาอะนะ
ทำไง อืม
คือถึงแม้สมัยนี้เนี่ยเราแบบเอะอะคุยกันไลน์
ไลน์
เออเอะอะแบบว่าไว้เมลอะไรนู่นนี่เนี่ย
เออ
ในขณะที่ยุคปัจจุบันในการสื่อสารมันรวดเร็ว
ครับ อืม
แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนถึงว่าครอบครัวนี้หรือว่าคนคนนี้เนี่ยเขายังสื่อสารกันแบบจดหมายน้อยอยู่
ฮะเป็นจดหมาย
ก็
short note อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาต้องทำอาหารกล่องอาหารให้สามีทุกทุกกลางวันใช่ไหมทุกมื้อกลางวันแล้วแบบตอนเช้าเนี่ยไม่มีเวลาได้คุยกันสามีลงมาอาบน้ำลงมาก็หยิบข้าวกล่องกลับไปทำงานเขาก็เลยเขียนเป็นจดหมายน้อยแบบอยากจะฝากวันนี้อยากคุยอะไรกับสามีก็เขียนใส่กล่องไปสิ
อ๋อ เออเออ อ่ะ
วันนี้ก็เขียนใส่กล่องไปทุกวันทุกวัน
อืม
แต่อยู่มาวันหนึ่งวันเนี้ย
ยังไง
วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยแหละ
ยังไง
วันนี้นะคะเขาส่งจดหมายเหมือนเดิมพรรณนาความรักหรือว่าฝากข้อความถึงสามีเหมือนเดิมแต่ว่าดันเป็นคนที่ชื่อซาจานเนี่ยเป็นเสมียนหนุ่มใหญ่ที่รอวันปลดเกษียณใหญ่จริงๆนะถ้ารอวันปลดเกษียณนี้ก็เกือบจะหกสิบแล้วนะ
อืม อ่ะ
กลายเป็นว่าหยิบกล่องนี้ไปกิน
เออ
พอหยิบกล่องนี้ไปกินก็ได้อ่านจดหมาย
แล้วเป็นไง
หลงรักคนเขียนมา
อ้าวชิบหายแล้ว
เออ
เฮ้ยอย่างนี้ก็เป็นชู้สิ
ไม่หลงรักในใจเฉยๆเพราะยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
อ๋อแน่ใจ อ๋อ
แล้วก็มีการเขียนตอบกลับด้วยนะ
เออ
เขียนตอบกลับใส่กล่องเดิมเอาไปวางที่เดิมอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตัวอย่างจะน่าดูแค่ไหน
นะ ใช่นะฮะไปดูกันเลยครับ
Life is very busy these days. There are too many people and everyone wants what the other has.
Fernandez is Sheikh. He will take over your responsibilities when you leave us next month.
Very pleased to meet you, sir.
Aunty डब्बा वापस आया है, पूरा खाली आया है। क्या पूरा? हाँ। लंच कैसा लगा?
वो आलू गोभी बनाया था ना, बहुत अच्छा था।
आंटी डब्बा किसी और को चला गया लगता है। क्या? खाली डब्बा भेजने के लिए आपका शुक्रिया। कुछ घंटों के लिए सोचने लगी कि दिल का रास्ता वाकई पेट से होकर जाता है। हस्बैंड कल रात बहुत देर से आए, वो कुछ नहीं बोला।
Why don't you have another child? Sometimes having a child can help a marriage.
सब पता दस साल कम लग रही है आपकी as.
मेरे हस्बैंड का अफेयर चल रहा है।
Dear Ila, things are never as bad as they seem.
मुझे लगता है अब हमें मिल लेना चाहिए।
और मेरी मैं हमेशा कहा करता हूँ कि कभी कभी गलत ट्रेन भी सही जगह पहुंचा देती है।
อ่านะฮะตอนจบเรื่องเนี้ย รู้ไหมอะไร
คืออะไร
คนที่ได้คนที่ได้รับกล่องจดหมายผิดอ่ะคือมาตบผู้หญิง
อืม ว่า
ฮะ
ทำใส่มาน้อยมากเลย
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่อิ่ม
ไม่ใช่ ข้างล่างผู้หญิงเขียนไว้ว่าแถมขามาแถมสาวมาให้
เพราะว่าเกลียดมัน
<laughs> ไม่เห็น ไม่เห็นตอนจบ
เออคืออย่างนี้เนี่ยโอ้ต้องยินดีต้องต้องเรียกว่าอะไรขอบคุณคนไปส่งที่ผิดส่งผิดนะทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะคะเรื่องนี้เขาจะบอกสะท้อนเกี่ยวกับการรอคอยคำตอบเพราะว่าเขียนส่งให้สามีทุกวันทุกวันสามีไม่เคยตอบเลย
เออ อืม ครับ เออ อืม ใช่ สามีทำงานยุ่งมาก
ใช่แต่พอส่งผิดปุ๊บเฮ้ยมีคนตอบอ่ะ
เออ
เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะคะกับเรื่องนี้นะจ๊ะ
กลับกลับไม่ใช่สามี ใช่แล้วนะฮะอ่ะมาต่อที่เรื่องต่อไปเรื่องนี้นะฮะทุนสร้างยิ่งใหญ่มหาศาลอลังการงานสร้างมากนะครับกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่าโนอาห์
สมควรแหละอืม เรือยักษ์เหรอ
คือเขาโนอาห์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในคัมภีร์ไบเบิล
ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีเรือเรือโนอาห์ใช่ไหมเคยได้ยิน
คือถ้าเกิดว่าเราเคยดูสองสิบสองป่ะ
อืม
เคยดูป่ะวันสิ้นโลกอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วเขาก็จะมีคือเขาก็จะมีเรืออยู่ลำหนึ่งที่เอาไว้ขนประชากร
อืม ทุกคน
ทุกคนที่เหลือแล้วก็เอาเฉพาะคนที่แบบว่าเด็ด
ทุกคนที่รวย เก่ง
มัน
รวยหน้าตาดี
ตามตามถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปตามคัมภีร์ไบเบิลจริงๆเนี่ยคือโนอาห์เขาจะขนสำหรับคนที่ดีเท่านั้นคนดี
อืมอืม อืม
ที่มีศีลธรรม
เราจะรู้ได้ยังไงอะเอาเนี่ยตรงยืนกันอยู่เนี่ยสิบคนจะรู้ไหม
ตามหลัก คือ เอาง่ายๆ เขาบอกว่าพอวันสิ้นโลกเนี่ยพระเจ้าเยซูจะลงมา
อ๋อแล้วก็จิ้มเลยใช่ไหม
ท่านเป็นคนดี
อ๋อ
ท่านเป็นคนดีอ่าก็ขึ้นเรือไปอะไรประมาณนั้นคือความเชื่อของเขานะฮะแต่ทีนี้ครับผมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ครับผมเล่าถึงเรื่องของวันสิ้นโลกนะครับแล้วก็การต่อสู้ดิ้นรนของมนุษยชาตินะครับและทีนี้ก็ต้องแน่นอน
อ๋อโอเค อืมอืม อืม อืม
มีคนดีและคนไม่ดีคนไม่ดีต้องการครอบครองที่จะขึ้นเรือนี้นะครับซึ่งคนดีใช่นะฮะแต่ด้วยเขาเรียกว่าธรรมชาติและความเขาเรียกว่าพระเจ้าสร้างมาเขาต้องมีการปกป้องเพื่อให้เรือเนี่ย
ใช่ อ่าก็อยากมีชีวิตรอดอ่ะอืม พระเจ้าสร้างมาแล้ว บอกว่า ไม่ให้ขึ้น
ไม่ให้ขึ้นนะคนไม่ดีไม่ให้ขึ้นเออ
อืม ก็ทำไมพระเจ้าไม่ทำอย่างนี้เลยล่ะใครที่แบบไม่ดีจริงหรือว่าเป็นคนเลวเนี่ยขึ้นไปปุ๊บก็เหมือนแบบมีไฟฟ้าอะไรก็ได้ช็อตคือไม่สามารถขึ้นเรือได้อะตายไปเลย
ยังไง อ
ง่ายกืว่าโนอาจะไม่เหนื่อยด้วย
ม ยัง อืม <laughs> อันอัน
อ๋อ
สมัยนั้นมันจะมีไหม
อ๋อคือเขาอยากให้มีพระเอกว่างั้นเออ
เอออยากมีพระเอกต่อทงต่อสู้อะไรว่าไปนะฮะซึ่งนักแสดงนำนะครับผมก็คือรัสเซลโคร
มีพระเอกไป ค่ะ อืมหล่อด้วย
รัสเซลโครโอ้โหฮะ
หล่อ
แก่แล้ว
หล่อก็ก็เขาหล่อของเขาไง
เออรัสเซลโครเจนนิเฟอร์คอนเนลนะฮะนอกจากนี้ใช่ยังมีเฮอร์ไมโอนี่ด้วย
เออ มีแต่คนดังๆเอ็มเอมมาวัตสันเป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้วเรวินสโตนโรแกนเลอร์แมนนะคะกำกับการแสดงโดยดาเรนอาโนรอฟสกี้นะไปดูดีกว่าเผื่อใครฝันดูแล้วอยากดูมากงงไหม
เอมมาวัสฮะเออนะ ครับ ใช่เราไปดูกันดีกว่าตัวอย่างนะฮะ Special Effect
ดู ดูตัวอย่างแล้วอยากดู หนังมากเออไป
นะฮะไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
No. What did he say?
He's going to destroy the world.
My father said that one day, if man continued in his way, the Creator would annihilate this world.
Can it not be averted?
He speaks to you. You must trust that he speaks in a way that you can understand.
I saw water. Death by water. And I saw new life. A great flood is coming. We build a vessel to survive the storm. We build an ark.
Mother! What is oh, them?
What do you want? You don't know your king. There isn't anything for you here.
I have men at my back, and you stand alone and defy me.
I'm not alone. It begins. When they come, they will be desperate and there will be many.
Take the ark!
I see how hard this was for you.
Remember, Noah, he chose you for a reason.
Is this the end of everything?
The beginning. The beginning of everything.
อ่า
ต้องดูสิบเมษายนดิต้องดูเลยนะ
ใช่ นะฮะ
ร้อนร้อนแทนสงกรานต์เลยอะจริง
เออใช่นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกแตกหรือเปล่าเราไม่รู้
ๆใช่ฝันเนี่ยเป็นคนแบบโรคจิตเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยชอบอิน
เออ ชอบอินแล้วก็กลัวใช่ไหม
ชอบอินแบบเออแล้วก็แบบฉันอยากอยากเป็นตัวเอกอะอยากเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็ต้องอยากขึ้นเรือด้วยเออนะไม่เป็นไร
อยากขึ้นเรือด้วยอยากเป็นคนดี
ประเทศไทยมีโนอาอยู่แล้ว
อะไร
เตรียมพร้อมให้ขึ้นเลย
จริงเหรอเรือหรืออะไร
อืมจริง นะรัชดาหนูนะลงเลย
มีลำใครลำมันด้วย
ลง เออลำใครลำมันเลยเออห้องห้องนะลงไปตุ้มน้ำล้นอ่างนะฮะ
จองเป็นห้องห้องไปเออเอาเป็นเป็นงั้นไป
เอ
<laughs> เอาล่ะนี่ก็เป็นหนังอิงประวัติศาสตร์นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันแล้วกันเนาะสิบเมษายนนี้ค่ะอืม
อนะ ครับ ใช่ครับ อ่า มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับผมเป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชันกันบ้าง
อุ้ยน่ารักน่ารักอืม
อ่าเคยมาแล้วภาคแรก นี่คือภาคสอง Rio
ภาคแรกใช่
แล้วพูดดิเรียว
เรียว ก็กลายเป็นเรียวอะดิ
เรียว
เรียว
เออเรียว
ทูแล้วทูแล้ว
เออถูกภาคสองนะฮะกลับมาเรียกเสียงหัวเราะกันอีกแล้วหลังจากภาคแรกเนี่ยก็สร้างรายได้แล้วก็เสียงหัวเราะไปเยอะหนังการ์ตูนแบบนี้เวลาเราดูจะคลายเครียด
คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะสังเกตดีว่าทำไมตอนเราเป็นเด็กเราชอบดูการ์ตูน
เออ ใช่ อืม
เพราะว่าเราไม่ต้องไปเครียดเรื่องว่าพรุ่งนี้จะมีงานทำไหมเงินเดือนจะออกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ไงแต่พอเราโตปุ๊บโหเริ่มไม่อยากดูการ์ตูนแล้วอะสมองต้องใช้เยอะแต่
อืม ใช่ อ่ะ
ดีนะ
ดี
ดูบ้างจะได้แบบคลายเครียดไปบ้างนะคะ
ถูกต้องนะฮะแนะนำนะถ้าเกิดว่าดูหนังการ์ตูนอย่างเงี้ยต้องดูภาคไทย
ทำไม เพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
เพราะอะไร
มันมันมันทำให้เราจินตนาการกว้างไกลกว่าการดูซาวด์แทร็กความรู้สึก
แต่ว่าอย่างนี้นะเจ้าจะมาทำอะไร
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ มันทำให้เรารู้สึกคือเสียงคนไทยเวลาดัดเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเราก็ยังแบบอินกับเสียงคนไทยอยู่ใช่ไหม
นะเออ ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยเนาะ
อ๋อเออ
นะก็พาเด็กๆหลานๆลูกๆไปไปดู
ลูกๆต้องไปดู
ใช่นะฮะ
อ่ะไปดูดีกว่า
ใช่ดูสิ
นกสีฟ้าจะทำอะไรบ้างค่ะ
ครับ
Well, this year's off to a great start. Ow, ow. Ah! Ah!
We're not people, we're birds. We have to get out into the wild and be birds, Blue. Let the kids connect to their roots.
Hey, wait a second.
It's gonna be so much fun.
Yeah! Woohoo! We're going to the Amazon!
Emma, what?
Next year comes a journey of discovery.
Be afraid. Be very afraid.
Whoa, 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 buddy. Put the spork down.
Let's come together.
And a reunion.
We're not the only ones. How amazing. <laughs>
That will ruffle some feathers.
Who are you? Uh, Where did you come from?
Hey, back off. Daddy.
Daddy?
Look at me, I'm a grandpa! Oh!
Nice to meet you, sir.
You will call me Pop Pop.
Kids, go easy on old Pop Pop.
You can call me sir.
From the creators of Ice Age.
Come on, let's rock this jungle. It's popping in the Amazon. Pop, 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 pop. You know what pop is backwards? Pop.
Yeah!
Oh, ooh. Walk it off, buddy.
Julio!
Keep celebrating. I'll be pooping on your party promptly.
It only works when I do it.
Okay. Love ya.
Rio two.
เอาละกลับมาจะได้คลายเครียดกันนะคะก็ไปพาลูกหลานๆไปดูกันเนาะ
เออ ครับ
Rio ทู นะคะ
ใช่แล้วนะจ๊ะ
เอาล่ะก่อนช่วงนี้ที่เราจะไปพักกันนะคะ บอกกันไว้แล้วกันสำหรับสาวๆ หรือคุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะคะ
อืม
พออายุเริ่ม ยี่สิบ ขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับระบบภายใน
เหี่ยว
ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่ไม่สามารถรู้ได้จากภายนอก
โอ้ยผู้หญิงเยอะแยะกว่าผู้ชายนะ
อันตรายนะ
คือผู้หญิงเนี่ยทั้งมะเร็งปากมดลูก
อืม อืม
ทั้งเรื่องซีส
ซีสช็อกโกแลตซีสใช่ไหม
ทั้งเรื่องอะไร
มีลูกยากเกี่ยวกับอะไรคือ
ตกขาว
ข้างในเนี่ยเราไม่ได้เรียนแพทย์หรือสายแพทย์มาเนี่ยไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะ
อืม
เรารู้แค่ปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาหรือว่าเริ่มผิดสังเกตเกี่ยวกับสุขภาพแล้วนะคะเรามีสินค้าที่เป็น
ใช่
ผู้สนับสนุนรายการของเราเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมากันค่ะ
ครับ ครับ